คุณสมบัติตัวละครหนังไทยครับผม โคตรเท่
เฮิร์ตเดอะสวิมเมอร์เล่นโดยกู
โอ้
ไม่ใช่ ใจนักเลง
โคตรเท่คือเป็นคนจริงจังเป็นคนจริง
เป็นคนจริง คนจริง
โคตรเท่
รู้แล้วว่ะ
เฮ้ย
นรสิงห์
ไม่ใช่ ใส่แว่น
รู้แล้วว่ะ
เฮ้ย
ฮะโคตรเท่ใจนักเลงใส่แว่นบริการหน้าเหลี่ยม
ไม่ใช่ เลี้ยงหลาน
เฮ้ย
เลี้ยงหลาน
มีเรื่องเดียว
มีเรื่องเดียวเลยเหรอ
เออเรื่องเดียวพูดเลย
มีเรื่องเดียวเจ๊แต๋ว
ไม่ใช่ อันนี้เกือบเฉลยแล้วนะ
อ่ะ
ขับสิบล้อ
ไอ้เหี้ย
น้าเชเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
ต่อไป
หลานเขาคือใครวะ
มาริโอไง
มาริโอไง
อ๋อ
ต่อไปสายลับ
อาชีพเป็นสายลับนะ
ไม่ไม่แค่มีคำว่าสายลับ
ซันนี่ในสายลับอะ
ไม่ใช่ พลางตัว
สายลับที่เก่งเรื่องพรางตัว
โหในโป๊แตก
ใครก็ได้มา
ใครก็ได้มา
ใครก็ได้มาเมยกูให้มึงแล้วไม่รู้ว่ะข้ามมาก่อน
อ่ะโอเค ลูกน้องเคารพ
ลูกน้องเขาอะไรวะก็ซันนี่ไอ้แจ็คมันเคารพมากเลย
ไม่ใช่
เดี๋ยวเขาไปลงที่มันอีกมาเดี๋ยวของดีอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไอ้สัตว์เอ้ย
อะไร
เป็นทหาร
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้ว
กูยังไม่รู้เลยเดี๋ยวก่อน
เนี่ยทำไมของดีแล้วไปลงที่มันวะ
ลูกน้องเคารพเจ็บประจันบานเหรอ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
โดนมามั่งคือก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกันว่าตอบเป็นตัวละครเป็นคนเล่นหรือเป็นเรื่องอะไรได้ไหมมันมันไม่ยอม
พันน้ำสุพรรณ
ไม่ใช่
ผู้กองยอดรักเฉยเลยมึงได้คำว่าผู้กองมาสองคำแล้วนะเพราะเขาคือผู้กององอาจ
ใช่
เออเนี่ยนึกไม่ออกไง